Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ วันนี้มีด่านใหม่มาทุกคน ชื่อด่านว่าบัณฑิตสู้ๆครับ เห็นเปล่า แจกอะไรก็ไม่รู้ ตัวนำโชคเหรอ พลังงานขนาดนี้แสดงว่าเป็นด่านธรรมดาแน่ๆเลย งั้นเอาเซตแมวเดิมที่ผมใช้งานอยู่แล้วกัน ไม่แน่ใจว่าไปเล่นด่านไหนมานะครับ ชื่อด่านแรก ชื่อด่านว่าเครื่องยิงดินสอนะ เครื่องยิงดินสอ อ่า ไปเลยกระแทกทีเดียวตุ้มอ่ะ อุ๊ย อันนี้มันแก๊ง เดี๋ยวนะ แก๊งโยนหมู มีอะไร อ๋อ แจกไอเทมตั๋วนำโชคนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มทีหลัง แต่ต่อมาครูฝึกทหารปีศาจนะ แรกดูจะเป็นด่านง่ายๆเนาะ ง่ายในระดับหนึ่งอะ แต่ว่ามือใหม่น่าจะเล่นได้สบายๆอยู่นะ ผมว่านะ ตุ่ม เรียบร้อยครับ ปืนใหญ่ใช้ครั้งเดียว จะดึมดึมดึม ชื่อด่านว่าปืนใหญ่ใช้ครั้งเดียวนะครับ จะมีตัวยากๆผมมาบ้างไหม ไม่งั้นวันนี้จะเป็นด่านแบบง่ายๆไปเลยนะ อ่า เพราะว่ามันมีด่านใหม่ก็คือด่านใหม่ด่านนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปเรื่องราวด่านตำนานต่อครับ ได้ตัวแมว ตัวนำโชคแมวนะ ลัคกี้แคปซูลใช่ปะ บริษัทรักษาความสะอาด อย่ามาแหยมกับฉัน แคนแคนตบตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ย มีหมู ราชาหมูแดงมาหนึ่งตัว แล้วก็แก๊งโยนหมูครับ หมูแดงก็เป็นหมูแดงระดับธรรมดาเนาะ ราชาหมูแดง คือมันเป็นด่านสำหรับมือใหม่อะ เล่นแบบสบายๆเนาะ เป็นแบบช่วงๆนึงแบบช่วงนึงมาทีนึงอะไรแบบเนี้ย ใครที่ยังไม่เคยเก็บ สมัยก่อนนะที่ผมแบบเล่นแรกๆเลยก็ไม่ค่อยได้เข้าในด่านตำนานใช่ไหม เล่นแต่ด่านปกติ จนผมจำได้เลยว่าเมื่อก่อนนะเคยมีคนบอกอยู่ว่าแบบไปเล่นด่านตำนานไหมพี่มีด่านใหม่มาด่านนู้นด่านนี้มาเราไม่เคยเข้าไปไง <laughs> มาเล่นด่านตำนานแรกๆก็ช่วงเข้าด่านไอ้นี่มั้ง ด่านเอเลี่ยนอะแรกๆอะช่วงแรกคือเล่นไม่เป็นไงไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันมีโหมดอะไรบ้าง หลังๆเออติดอยู่ด่านตำนานนานมากก็เลยไม่ค่อยได้เล่นในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะ ทีนี้ก็เหลืออะไรบ้างของผมก็เหลือเก็บ ด่านตำนานแบบนี้นะ ด่านแบบด่านใหม่ๆที่มันจะเข้ามารายเดือนรายปีอะไรก็แล้วแต่ ซีซั่นฤดูกาลอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เหลือด่านอากุที่ คาดว่าน่าจะไปเร็วๆนี้แหละ สำเร็จหนึ่งภารกิจตัวนำโชคอย่าบอกนะหมดแล้ว อืม จริงด้วย โอ้แต่คลิปมันจะสั้นไปไหมเนี่ยสามนาทีกว่า เดี๋ยวแถมให้อีกด่านแล้วกันครับ แต่ก่อนไปก็ขอดูหน่อยว่าเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างเนาะ แจกตัวนำโชคด้วยนะเนี่ยเห็นปะ ก็คือมาเล่นได้เรื่อยๆใช่ไหม เอาไว้หมุน เอ้ยน่าสนใจนะ เอาไว้ ลุ้นไอ้นี่ครับ แมวจิ๋ว นะเผื่อได้แบบแมวจิ๋วเอาไว้อัพเลเวล แถมอีกด่านแล้วกันทุกคนนะ ตัวนักล่าครับ ไก่ปีศาจ มันเป็นด่านปริศนาที่โผล่ขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยผมเอาเซตนี้แล้วเดี๋ยวเอาตัวตีโลหะกันเหนียวไว้ก่อน เอาแบบกลางๆไว้ก่อนนะ เอาตีโลหะนานาโฮเลยไหม เผื่อเจอซอมบี้ด้วยนานาโฮก็ตบซอมบี้ได้ด้วยนะ เพราะว่าเธอมี skill อ่า zombie killer นะครับ อีกสองตัว เอาตัวนี้ไว้ อัพเงินก่อน ประมาณนี้น่าจะพอได้มั้ง ชื่อด่านว่าไก่ปีศาจเราอาจจะเจอกับไอ้นี่ก็ได้นะ โดโดแดงโดโดดำอ่ะ เพราะมันชื่อด่านว่าไก่ปีศาจนะ มันต้องมีตัวที่แบบเหมือนไก่หรือ เอ้า ทำไมเจอปลาหมึกล่ะ หมาปลาหมึก หมาเอเลี่ยนเนาะ ผม ฉันพร้อม เฮ้ย ในไก่ นี่ไม่ใช่ไก่แล้วนี่มัน พวกโลหะแล้วเนี่ย นั่นโอ้โหต้องรอเอานานาโฮแล้วอะแบบเนี้ย คือกดออกยังไงก็เสียพลังงานไง เราว่าเรามาลุ้นกับนานาโฮดีกว่าว่าจะตีฟาดแบบนี้โดนไหมนะ ระหว่างนั้นเราก็สแปมแมวไปด้วยครับ ฟาด อื้อหือพลาดพลาด อืม มันมันเข้ามาใกล้นานาโฮเกินไง นานาโฮก็เข้าไปใกล้เกินด้วยก็เลยตีไม่โดน ขอตีโดนๆแบบ จังๆนี่อย่างเงี้ย เออ ยังพอแบบต้านได้ครับ เออแบบนี้ก็สบายหน่อย หรืออย่างนี้เอา นี่มาดีกว่านะทอร์นาโดเนาะ แต่อย่างที่บอกว่านานาโฮเราเอาเข้ามามันได้สองอย่างก็คือจัดการซอมบี้ได้แล้วก็ตีโลหะได้นะครับ เดี๋ยวดูกันว่ารางวัลที่ได้จากด่านนี้คืออะไรนะ แต่ดึง ตัวแมว เย่เอาไว้สุ่มแมว โอเคทุกคนงั้นคลิปนี้มาแบบสั้นๆนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย